เป็นตำรวจ ดันไปติดยาแล้วคลั่งยาแทงชาวบ้านตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนี่ชาวบ้านเขาพูดมาฟังแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ ฝากรัฐบาลนะครับนโยบาย5 เม็ด สันนิษฐานเป็นผู้เสพเนี่ย ก็ต้องลองไปดูนะครับว่าทำไปแล้วเนี่ย มันจะมีประโยชน์กับประชาชนไหมจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ไหมครับ เนี่ยเขามีข่าวเนี่ยตำรวจคลั่งยาแทงชาวบ้านตายหนึ่งเจ็บหนึ่งฟังแล้วน่ากลัวนะครับ ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ ผู้กำกับ ดูแล ตำรวจในสังกัดของท่านด้วยไม่ใช่เสพยาจนแข้งจนคลั่ง นะครับ ดูแลด้วยนะครับฝากผบ.ตร.นะครับ นะดูแลลูกน้องด้วย นะท่านเป็นคนชอบทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวาแต่ก็อย่าลืมนะครับท่านเป็นผบ.ตร.ดูแลลูกน้องด้วยนะไม่ใช่บอกว่าผมมอบหมายให้ผู้บัญชาการผู้การไปแล้ว คนเหล่านั้นต้องรับผิดชอบนะและท่านต้องรับผิดชอบอะไรนะครับ ท่านผบ.ครับฝากด้วยนะครับมีข่าวนะฮะ นะตำรวจไปเรียกสวยบ้างตำรวจ บังคับลูกน้องเก็บสวยบ้าง พันตำรวจเอกกราบตีนพันตำรวจโท นี่ก็ปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งเยอะแยะไปหมด นะสวยพนันออนไลน์ สวย พนัน ออฟไลน์ นะครับ พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความ ให้ประชาชนไปหาหลักฐานเอง นะครับ นะพูดจากับประชาชนไม่ดีทำงานช้า ยัดข้อหาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันเน่าเฟะ ปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเน่าเฟะนะฮะเพราะนั้นก็ฝากผบ.ตร.นะครับถึงแม้ท่านเหลืออีก 6-7 เดือนเกษียณอย่าลืมนะครับท่านเป็นผบ.ตร.ท่านต้องดูแลด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเข้าวัดเข้าวาอย่างเดียวนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับท่านอย่าเข้าวัดอย่างเดียวนะครับท่านต้องดูแลนะไปดูลูกน้องท่านเนี่ยมันมีปัญหาเยอะ ทั้งสวยทั้งอะไรต่างๆพนันออนไลน์ อะไรต่ออะไรเยอะแยะบัญชีมงบัญชีม้าเต็มไปหมดอ่ะ ดูแลด้วยดูแลด้วย นะครับ